สวัสดีครับในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการสมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่เราจะลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินนะครับดิจิทัลวอลเล็ตจำนวน หมื่น บาทนะครับซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับสมัครเข้าใช้งานแอปกันก่อนนะครับวิธีการแรกนะครับให้เราไปที่ Play Store หรือ App Store นะครับจากนั้นให้พิมพ์หาชื่อแอปว่าแอปทางรัฐนะครับพิมพ์ภาษาไทยไปได้เลยครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับนะชื่อว่าทางรัฐนะครับทางรัฐนะครับให้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเปิดใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเปิดใช้งานแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการถามให้อนุญาตนะครับตรงนี้เราก็กดยอมรับการอนุญาตไปเลยนะครับเมื่อเข้ามาที่แอปแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับเมนูให้สมัครสมาชิกนะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ในส่วนของการสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับเราก็ให้เรานะครับมาที่สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ใส่นะครับข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะครับนะก็อาจจะเป็นการติ๊กยอมรับนะครับเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็ให้มีการถ่ายนะครับบัตรประชาชนนะครับของเราครับนะตรงนี้ก็จะเชื่อมมาที่กล้องมือถือนะครับแล้วก็ให้ทำการวางนะครับบัตรของเราไว้นะครับแล้วก็เอากล้องเราเนี่ยนะครับไปถ่าย นะครับจากนั้นก็กดถ่ายครับเมื่อกดถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับหมายเลขหลังบัตรนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดพวกนี้นะครับเราก็กรอกไปให้ครบถ้วนนะครับของผมเนี่ยก็ขออนุญาตใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูล ข้อมูลปลอมไปก่อนนะครับนะสาธิตให้ทุกคนได้ดูนะครับ นะฮะเป็นข้อมูลสมมุตินะครับไม่ใช่ข้อมูลปลอมนะครับเป็นตัวสมมุติให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเพื่อการศึกษานะครับเพื่อการศึกษา นะครับก็ข้อมูลนะครับนะครับมีให้เรากรอกอะไรบ้างเราก็กรอกไปให้หมดเลย นะครับนะมีชื่อนามสกุลนะครับรหัสเลขต่างๆนะครับ จากนั้นในส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะให้เรากรอกนะครับข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับปีพศอะไรนะครับจากนั้นสุดท้ายแล้วก็กดยืนยันนะครับการลงทะเบียนนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการสแกนใบหน้านะครับเพื่อที่จะตรวจสอบกับฐานข้อมูลนะครับเราก็เปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการสแกนนะครับเมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับระบบยืนยันแล้วก็มีการตั้งรหัสนะครับผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับนะก็ตั้งรหัสผ่านเข้าไปนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับเป็นรหัสสาธิตนะครับ นะก็หลังจากที่เราใส่รหัสเสร็จปุ๊บก็กดยืนยันเป็นขั้นตอนสุดท้าย นะครับนะเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายเราก็มีการตั้งค่านะครับรหัสหกตัวนะครับเพื่อเข้าใช้งานแอปนะครับนะอันนี้เป็นรหัสสมมุตินะครับ นะก็ตั้งเข้าไปนะครับรหัสหกตัวครับที่เราจำได้ง่ายที่สุดนะครับเมื่อเราตั้งรหัสครบทั้งสองครั้งนะครับนะก็จะมีให้กดเริ่มต้นเข้าใช้งานนะครับเพียงเท่านี้แอปพลิเคชันเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่แอปนะครับจะมีคำว่านโยบายรัฐบาลตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาก็จะพบกับเมนูลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตตรงนี้นะครับให้คลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เราทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราที่เราใช้งานจริงๆนะครับนะก็คลิกเข้าไปครับในตอนนี้นะครับให้เรากดใส่นะครับเบอร์มือถือของเราเข้าไปนะครับ นะแล้วก็ใส่เข้าไปให้ครบเลยนะครับ นะเมื่อใส่เบอร์มือถือเบอร์มือถือครบแล้วนะครับนะก็จะมีให้การยืน ยืนยันรหัส โอ ที พี นะครับในหน้านี้เราก็ใส่รหัส โอ ที พี เราเข้าไปให้ครบ หก ตัว โอ ที พี ก็คือ เอส เอ็ม เอส ที่มีการส่งตัวเลขมาให้นะครับนะแล้วก็ยืนยันการลงทะเบียนนะครับหรือเพิ่มโทรศัพท์มือถือนะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนการสมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะถึงวันการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับที่จะเปิดในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับนะทุกคนก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะครับนะพอถึงเวลาให้เปิดลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็กดเข้ามาได้เลยนะครับกดลงทะเบียนนะครับไม่กี่ขั้นตอนก็รอรับเงินอย่างเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับหากทุกคนติดปัญหานะครับหรือมีข้อสงสัยด้านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสอบถามในใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันลงทะเบียนผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ